มาลองอินทผลัมในสวนแล้ววันนี้ทุกคน นี่ต้นอินทผลัมนี่ เมื่อกี้ลุงเขาบอกให้เด็ดเอาอุ้ยมันมีหนามว่ะเจ๊อุ้ย อุ้ย อุ้ยหนามทิ่มว่ะ อุ้ยมันเอาลำบากกันนะเนี่ย นี่มาลองถึงสวนเลยเจ๊เอาปะ คนละลูกเอาปะ
ไม่ไปกินพี่
เอาลูกเดียวนี่มาลองถึงสวนเลยวันนี้ทุกคนนี่ต้นสดๆเลยทุกคน ไปอย่าไปดูด้านนู้น อย่าไปดูในสวนกันทุกคน เดี๋ยวลองชิมหน่อย ลุงตรงนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
นะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับบ้านอะไรนะ
เรียกหนองกก
หนองกกทุกคนประจวบครับ อินทผลัม ให้มาดูลูกสดๆเลยนะ
เขตตำบลอ่าวน้อย
แต่ทำไมนี่มันฝาด
นะ
มันไม่หวานเลยนี่ขนาดเด็ดออกจากต้นเลยนะเนี่ย
ก็มันยังแก่ไม่เต็มที่
มันยังไม่งอมพี่ อันนี้งอมแล้วเนี่ย อันนี้
นี่ดู
อันนี้เก็บได้แล้วลองชิมได้แต่ว่าอันนี้ต้องเช็ดหน่อยนะเพราะมันเป็นเรื่องปกติเขา
สดๆแล้ว นี่เจ้าของสวนครับ
ปี3 ปีเต็มที่เลยเนี่ย
ลุงสวนลุงชื่ออะไรนะเมื่อกี้ผมอ่านไป NK
NK
NK สวน NK
NK ก็ชื่อมาจาก ย่อมาจากชื่อเจ้าของสวน
ชื่อเจ้าของสวนเหรอ
คือนอเนี่ย N เนี่ยนอหนูคุณนัชยา
ครับ
แล้วก็ผมก็เคโคสิต
อ๋อครับ วันนี้ไม่ได้มากินในสวนสดๆเลย
แหนงมันนี่ต้องขายต้นเท่าไหร่
แขนงอย่างน้อยๆหลายพันแล้ว3 ปีก็ตาม
ต้องดู พาดูสวนพาดูสวน
อันนี้สุกแล้ว
อันนี้มันเน่าแล้วเนี่ย
ไม่เน่าสุก
เนอะ
สุกครับไม่เน่า
เจดูใกล้ๆนี่ ลูกมันนะ
ลองเด็ดไปชิมดูอันนี้เก็บได้แล้ว
ไอ้ที่เป็นขาวๆนี่
ไม่เป็นไรเช็ดออกเช็ดออก
ไม่เป็นไรใช่ไหม เช็ดได้นะทุกคน
เช็ดได้มันเป็นโดยสามัญธรรมชาติ
นี่สดๆจากสวนเลย
หลายข้อนะ
เจดูไกลๆหน่อย
ยิ่งเยอะด้วยนะ
ดูต้นมัน
อันนี้น่าจะ 250หรือไง
สดๆจากสวนเลย
250
ครับ
ลองชิมหน่อย
ลองชิมดูลองชิมที่ต้น
ลองชิมทุกต้นเลยนะ
ถ้าหวานก็มาตัดที่นี่ไปเลย เมื่อกี้เขามาชิมก็ล่อทั้งพวงเลย
เอากี่พวงเอาพวง
พวงกี่โลวะ
ไม่รู้เหมือน
พวงอย่างน้อยก็5 โล
อยากได้ลูกแดงนะ
โอ้ยไม่เอาเยอะขนาดนั้นหรอมั้ง
ทุกที
ไม่ก็ตัด
ซื้อเป็นพวงอยู่
อันนี้สุก
นี่ขายกันสดๆในสวนเลยครับ
อันนี้เริ่มสุก
ถึงสวนทุกคน พาเดินดูสวนเลย สวนนี้ครับ ยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะ ยังไม่
แต่คงชิมไม่ได้ทุกต้นหรอก
ที่เขาห่อไว้อย่างงี้ทุกคน สวยนะ ดีมาก ผมเมื่อกี้ล้วงไปหนามทิ่มด้วย เดี๋ยวดูต้นมันเนี่ยเขาห่อไว้เต็มเลย ดีมาก นี่ดูห่อไว้นะ คุณนุชอันนู้นมันต้นเล็กเลยนะ ฝั่งนู้นยังต้นเล็กนะ ฝั่งนั้นยังต้นเล็กเลยโอ้โหสวนเขาบรรยากาศดีมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเดินกลับไปที่ลุงเจ้าของ มานะใครมีโอกาสมานะครับประจวบครับ สวน NK เมื่อกี้นี่ NK ประจวบ นี่เด็ดกินสดๆเลยนะจากใบลูก
เออ ลองดิลองกิน
นี่ทุกคนสดๆเลย เฮ้ยมันกินได้ไหมเนี่ยขาวๆนะ
ได้กินได้หมดเลยเพราะมันได้เวลาตัดแล้วตัด
สดแล้ว
ลองดิ
หวาน
กินดู ลองที่จะได้รู้รสชาติ
เออกินป่ะ เอาลูกเอา
จะได้รู้รสชาติเวลาคุยกับใครจะได้พูดคุยได้ถูก
ลอง มันหดเต็มเลยนะ
ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวไปต้มทำน้ำ เอาน้ำ
นี่มากินถึงสวนนะ เอาอยู่ป่ะ
หวานเลยแต่อันนี้หวานเหมือนกันนะ
มันหวานเลย
เอาอันไหนแน่
เอาอันนู้นใช่ไหม ตรงจะเอาอันนี้ใช่ไหม เอาอันนี้ก็ได้งั้นนะ
ที่หัว
ไม่รู้จะเอาทลายนี้
เอาจะเอาลายเนี้ย
อันนี้หวานนะ
ไปยัง
เอาไปเลยถ้าเอาก็เอา
ชิมมาทั้งสวนเลยมาเอาทลายเนี้ย
ลายไม่รู้กี่โลไม่รู้
นี่ดูทลายนี้ดิมันมาใกล้ๆกล้อง
เอาลายนี้เอาไปหมดลายเลย
เนี่ย
อันนี้มันงอมแล้วลูกใหญ่ด้วย
ชิมมาทั้งสวนเลยมาเอาทลายเนี้ย
ตรงนี้ เราก็จะรอไปทางนู้น
ฮะ
โอ้ยแต่เรายังไม่ได้ชิมเลยอ่ะวันนี้
บอกเราเอาไปเอาบ้านนู้น
หวานนะ
กินแล้ว
เมื่อกี้ชิมยังชิมแล้วเหรอ แต่มันก็หวานนะเนี่ย
เอาไปกินไปกิน ไปอีกละ
มาตัดได้บ้างแล้ว
อ๋อเออนี่เขาตัดแล้วเนี่ย
ลูกใหญ่ดีว่ะ เอาไปแบ่งบ้านย่ามั่งบ้านแม่อ้อมั่ง
ลูกใหญ่
ใครจะกิน
ไอคิดมั่ง แจกเล็กน้อยคนละน้อย
สดๆเลยวันนี้ ดีนะ ป่ายาตายเนี้ยเดี๋ยวดูตอนตัด ต้องตัดทั้งทลายแบบนี้เลยเนี่ย โอ้เขามีมีดพิเศษด้วยนะ
ง่ายกันกัดตัดก็เนี่ยว่าง
ไป ได้แล้ว ได้แล้วนี่เราเอาทลายนี้ใช่ไหมตกลงเราเอาทลายนี้ใช่ไหม ไปขึ้นรถงั้นนะมาแล้วทุกคนนี่สดๆเลยจากในสวน โอเค นี่สดๆเลยทุกคน เอาแล้วไม่ขึ้นซาเล้งกันเหรอ ว้าว บรรยากาศดีมากเลยนะในสวนเนี้ย โอ้นี่มา ซื้ออินทผลัมถึงสวนเลยวันนี้ สวน NK นะทุกคนใครมีโอกาสแวะเข้ามานะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย เมื่อกี้ถามตะกี้ลืมแล้วบ้านอะไรนะเขาเรียกบ้านบึงไหมไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่แถวน้องโก ตรงน้องโก
อะไรนะ
น้องโก
หนองกกหนองกกประจวบทุกคน ไม่รู้ผมพูดถูกป่ะ ไปนั่งซาเล้งแล้วเราไม่ร้อน <laughs> โอเคไปก่อนเดี๋ยว ไปจัดของกันทุกคน โอเคใครมีโอกาสมาเที่ยวกันเดี๋ยวไปก่อน